ผมอยากมีเมีย4คนแล้วแบบลูกคนละแม่อย่างเงี้ยได้ไหม
โอ้โห เจอได้แต่ก็ให้เขาพา
อีกแหละเขาชอบบอกว่าให้ผมเอาคนชื่อนุกมาด้วย
โอ้ย
เป็นอะไร
ไม่ได้พามาไม่ได้พามาไม่ได้
เออ
ไม่ได้ไม่
ไม่ได้ ไม่เอางี้ก็พาพี่เปามาด้วย
เอาหรือว่าอย่างงี้ก็ได้
อ่ะ
ที่กันเล่นเล่นแล้วก็แค่ว่าเป็นความสัมพันธ์ FiveM ที่คุยกัน ได้ไหม
สีกันเล่น มันสีเล่น
แบบสีให้รู้ความรู้สึกเฉยๆว่าแบบผูกพันกัน
วันไหนอ่ะพี่ต๊อด
เสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
กดดิกดอีดิ
เอาใหม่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 
กดใส่ใครพี่ใส่พี่เหรอ
เราไปข้างนอกกันดีกว่า
ไม่ตอนละกดให้น้องดิ ไม่ใช่แล้ว พี่เปาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เปาตอนจะข่มขืนหนูหนูรู้
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ไม่เอาพี่ปกป้องหนูสิ
เอาเลยครับ
เขาจะแบบกระดึกกระดึกกระดึกเขาจะทำท่ากระดึกกระดึกกระดึกใส่หนู
กระดึกกระดึกยังไงครับ
แต่ตอนทำให้พี่เปาดูดิ
อะไร ผมบอกว่าผมกอดเฉย
กอดตรงนี้กอดตรงนี้กอดตรงนี้
อ่ะ
พี่เปาหนูเอ้ยอ๋อสรุปแล้วเดี๋ยวซัมกดฮักแป๊บนึงเดี๋ยวซัมกดไป
ไม่ให้ตอนกดมาดิ
ไม่เอา
เขากดมาก็ได้ครับ
ไม่เอาหนูกดไป
กดไปดิ
ปิดตา
ปิดตาไงเหรอครับพี่
เหลือเยอะอยู่เหลือเยอะอยู่มันไม่
กูบอกให้เขาทำ
พี่
เมื่อกี้
ปิดตาอยู่พี่
เมื่อกี้เขากูบอกขอทำท่าเนี้ย
ไม่ท่านั้นมันท่าเลยเหรอพี่ตอน
ชักว่าวไอ้สัตว์
ไม่ใช่พี่
ไอ้เหี้ยตาตาดีๆน้องไม่ใช่ครับ
นี่ไงนี่ไงอะ
เหมือนแบบลงโถส้วมอะจังหวะนั้นอะ เหี้ย เหมือนกำลังแบบแล้วแบบรีบโดดขึ้นมาลงโถส้วมอะเดี๋ยวมันเลอะอะ เอา
ไอยกมันชอบทำเนาะ
เฮ้ยเอ้ย เลื่อน
แบ็คมึงมีปืนที่มึงควักเมืองล่างยันเมืองบนเลยเนาะ
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยปืนโบสุดกูเห็นอยู่ตั้งแต่สภาแล้วควักอยู่นั่นแหละจะก็ควักทำไม
ผมไม่ได้ควักพี่
เมื่อก่อนเดินแบบไม่ควักนะอันนี้ควักอยู่นั่นแหละ
เอา
ฮัลโหลพี่ตอนไม่มีอะไรเลยใช่ไหมพี่
คนเราใจในการมีปืน
รอเล่นรอเล่น
ซ้ำ
ไอ้ดอมไอ้ดอม
พี่เปา
มาหาตอนเหรอ
ไม่เล่นครับไม่เล่น
ใช่ครับ
ขี้เกียจเล่น
มาหาไหมครับ
อยากเล่นเองพาเพื่อนไปเล่นเลยครับอยากเล่นไปเล่นเลยธนาคารอ่ะ
อ๋อตอนชวนเหรอ
ใช่
ผมอยากไปเก็บส้มอ่ะ
เก็บส้มยังไงครับเก็บส้ม
ไหนเก็บส้มยังไงจะทำท่าเก็บส้มให้ดูหน่อยสิ
ไม่ได้หรอกครับต้องไปเก็บลูกมันดกไหมล่ะ
พี่ก็ไปเก็บข้างบนบ้านนะ
ลูกดก
ลูกมันไม่ดกหรอกแต่น้ำมันดี
โอ้ย
ไม่รู้แล้วแต่พลาดมาปุ๊บท้องปั๊บเลยแหละไปแม่บอกว่าโอ้แค่ลูกไปเที่ยวกรุงเทพลูกได้ลูกกลับมาเลยเนาะโอ้ยหวานเจี๊ยบ
เอาตอนอยู่เชียงใหม่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
พี่ตอนพูดไปดีเชียงใหม่ต้องแค่หน้าบ้าน
พี่เคยเจอสามพี่เคยเจอสามรอบเล่า
มาเที่ยวกรุงเทพได้ไหมล่ะ
พี่เคยเจอสาวเราเล่าซ้ำอ่ะ
ถ้าหนูไปหนูก็โดนตอสถ้าไปก็โดนตอสข่มขืนนะดิ
โอ้โห
ไม่ได้โดนข่มขืนแล้วครับแค่โดนเย็ดเอ้ยไม่ใช่แค่โดนฝังลูกเฉยๆครับ แค่กลับบ้านไปปุ๊บแม่ถามอ้าวเป็นไงบ้างลูก
ไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลย
เดือนแรกไม่เป็นไรเดือนที่สามปุ๊บอ้าวเป็นไรเวียนหน้าหรออ้วกออกมา
2 ขีดเหรอไม่ใช่โควิดนะ ไม่ใช่โควิดนะสัตว์
ผมยังมีเมีย5-4 คนแล้วแบบลูกคนละแม่อย่างเงี้ยได้ไหม
โอ้โห
เฮ้ยตอนแต่ซัมเมอร์น่ารักจริงนะกูบอกเลย
ใช่ไหมครับ
พี่เปา
พี่นั่งคุยกับเขาตั้งนาน
พี่เปากระเป๋าแรก
น่ารักจริงน่ารักจริงเนี่ยสาระเลยสาระเลย
ไม่จริงพี่เปายาไม่ใช่
รออะไรอ่ะ กูนั่งตัวแข็งทื่อ
พี่เปาก็ชงเออตัวเออ
เปล่าครับ
แต่พี่ผมนั่งตัวแข็งนะพี่
ตอนไม่น่านั่งตัวแข็งนะน่าจะเป็นอย่างอื่นแข็ง
ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกเล่นกันเฉย
เนี่ยสามารถต้องนินทาอะไรสักอย่างอยู่แน่เลย
เอาหรอพี่ตอน
ไม่หรอกมันเมอ
อ่ะเหรอ
แรกดีกว่าวะ รถใครอ่ะ ไม่รู้
เอ้า
รถใครวะ
ตอนเป็นลูกไปแล้วพี่ ซัมถ้าตอนแบบ จะแบบคิดจริงจังอะไรเงี้ย ซัมโอเคไหม ไม่ถามไม่เฉยถามไม่เฉยมันไม่อยู่ถามไม่เฉย ถ้าแบบ จริงจริงจังๆอะไรเงี้ย แบบโอเคไหม
ไม่รู้อ่ะว่าใคร
ปกติไปเข้าห้องน้ำมา
อ้าวเขามาแล้วพี่เปา
ไป
ไม่พี่ต๊อดไปถ่วนเลยพี่พี่เปากำลังถาม
ถ้าแบบ จริงจังอะไรเงี้ยได้ไหม
ไปไหมไปไหม
มอไซค์ใครผมเอาไปได้
พี่นุก
โอ้น้องไหนเลิกได้ครับให้เลิกเลยไหมล่ะ
โอ้ยต่อใจเย็นน้อง คุยกูซวยอีก
ไม่ แต่ขออย่างเดียวขอแค่มีลูกให้ครับ
เอ้ยน่ากลัว
น่ากลัว
อยากได้ลูกแฝดหรือเปล่าล่ะ
ไม่รู้หรอกลูกอะไรไม่รู้ที่ลูกแบบเอาให้ทอง
ถ้าลูกแฝดนี่ต้องท่าพิสดารหน่อยนะ
โอ้โห
เขาบอกเขาว่ากันว่า
เอาถ้าผมถามตรงเลยยังไม่ได้แบบมีอะไรมานานยัง
ยัง virgin อยู่เลยยัง virgin อยู่เลย
โอเค จะเก็บไว้อยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ถามเขาอย่างนี้ได้เหรอ
อย่าไปไม่ใช่อย่าไปจอละ
เรื่องจริงเหรอยังไอ้นี่อยู่เหรอ ไม่ใช่แล้วมั้งกูว่า
ใครจงใครกินใครกินมาหรือยังเนี่ย
virgin ยังไม่สาว virgin อยู่เลยค่ะแบบว่าไม่เคยผ่านมือใครเลย
โอ้โห
ไม่รู้เลยว่าไม่ได้ทานน้ำมันเครื่องนานยังล่ะ ถ้าถ่ายมาแล้วมันหมดกำลังใจเล่นต่อไงครับ
ไอ้ก็ยัง virgin อยู่เลยค่ะยังไม่เคยผ่านมือเลยอ่ะ
มี
โอ้โห
พี่ต๊
คันหนึ่งไหม
ผ่านแต่อย่างอื่น
อดเขาเก็บไว้ให้พี่อ่ะ
มีคันหนึ่งไหม
พี่ต๊อด
<laughs> อะไรนะ
ถ้าคันผมมีไอ้นี่อยู่ไอ้เครื่องแบตเตอรี่อ่ะ
จะจูนมหนูไหมล่ะ
แบตเตอรี่อ่ะ
แบตเตอเลี่ยน
จะจูนมหนูไหมล่ะ
ผมส่งไปให้ที่มันเสียงกดใช้ที่เฉยมันเสียงดังแต่ อะไรเงี้ย
เรื่อง
ฝั่งหนึ่งเอาไว้ถ่ายขนอีกฝั่งหนึ่งเอาไว้ทำอย่างอื่นเปล่า
โอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ
เต็มระบบจังวะ
รับรองนึกถึงผมตลอดเลยอ่ะ
หืม
กดใช้เสียงดังแต่มันเป็นไมค์มันเป็นไมค์
มันเสียงอะไรดังแต่อีวะเสียงอะไรวะน่ะ
มาถ้าเสียงแบตเตอรี่ครับ
มันสั่นหรือเปล่าพี่
โอ้โหมันตืดไม่ใช่เหรอดอง มันดังไงมันดังแต่
อืมจริง
มันแบบมีควงสว่างด้วยอ่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวซัมส่งปั๊มน้ำไปที่บ้านเดี๋ยวส่งไปให้ เคยใช้เปล่า
ปั๊ม ปั๊มน้ำ
อ่าไม่เคยแสดงว่าไม่เคย พี่เปาเคยไหมคะ
ผมอยากปั๊มจริงๆเลยได้ไหมปั๊ม
ฮะ
ไม่ใช่
เลยได้ไหม
อะ อะไรเนี่ย
เอาเอาจริงไหมเนี่ยเอาถามตรงเลย
<laughs>
เอาจริง
พี่เปาดูดิ
ไม่ถามดีกว่าอะถ้ามีโอกาสอะ ได้เจอกันอะเอาแค่กินข้าวก็ได้ อยากเจอไหม
เจอได้แต่ก็ให้เขาพ
โอ้โห
อีกแหละเขาชอบบอกว่าให้ผมเอาคนชื่อนุกมาด้วย
า ไม
โอ้ย
เป็นอะไรอ่ะ
่มัน
ไม่ได้พามาไม่ได้พามาไม่ได้
ไม่ได้พี่
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได
แต่
้
ก็รู้กันแค่สองปะ
อืม
เออ
ไม่เอางี้ก็พาพี่เปามาด้วยแ
ก็
โอ้
เอาหรือว่าอย่างนี้
ล้วฉันก็จะตัวติดกับพี่เปา
กูอีกอะอ่ะว่าไป
ก็ได้ สี่กันเล่นเล่นแล้วก็แค่ว่าเป็นความสัมพันธ์ FiveM ที่คุยกัน ได้ไหม
สีกันเล่น มันสีเล่นนะ
แบบว่าสี่ให้รู้ความรู้สึกเฉยๆว่าแบบผูกพันกันอะ
โอ้โห
เหมือนวันไนท์เหรอพี่ต๊อด
ฮะ
วันไนท์เหรอพี่
ไม่แต่น่าจะไม่รู้สึกหรอกถ้าหนูดูจากตรงนี้แล้วอะ
ใช่ใช่
โอ้โห
มึงกูบอกเลยนะแบบว่าเขา
เออ
พอมีวันนั้นเขาถามว่าอู้อดอยากมาจากไหน สะกิดเป็นตื่นสะกิดเป็นตื่นสะกิดไม่พักอ่ะ อดอยากมาจากไหนอ่ะ หิวโซจัดอ่ะ
อ๋อมาเจอไม่ได้นึกว่าเจอได้
แต่พี่ต๊อดจะกินแค่ข้าวหรือเปล่าเหรอพี่เปา
มันจะกินแค่ข้าวแหละถ้าพี่เจอกินแค่ข้าวอะ
ใช่พี่เปาหนูกลัวจังเลยค่ะหนูกลัวตอนมาก
กลัวอะไรครับ
อืม
เลยค่ะ
กลัวเรื่องอะไรครับ
หนูทำตัวไม่ถูกเลยเขาจะเซ็ตหยอด
รู้จักกันมาเป็นปีจะมากงมากลัวอะไรครับ
เขาจะเซ็ตหยอดหนูไง
ก็แป๊บเดียว
เขาใส่ลงไปอะไรในอาหารก็ไม่รู้กินแล้วสลบอย่างเงี้ย
โอ้
โผล่อีกทีม่านรูดอ่ะ
มันไม่ โผล่วิธีท่องไปเลยตื่นมาแบบ
<laughs>
โอ้โล่งอ่ะ
<laughs>
<laughs> น้ำเต็ม
โบเลยว่าบอกอย่างเงี้ยโล่งอ่ะ
น้ำเต็มท้องอ่ะแล้วเอาผ้ามาเช็ดเอาเลย
ไปอันนี้คือไปกินเหล้าแหละไปกินเหล้า
วา งถุงไวร้ายไว้ประมาณห้าหกเกาะห้าหกอันอ่ะไว้ตรงหน้าท้องอ่ะ
เออพี่เปาดูดิแล้วพูดอย่างเงี้ยให้หนูไปเจอหนูโดนแน่เลยหนูถ้าหนูไปเจออ่ะ
เต็มทุกอันอ่ะ โอ้ ไม่โดนหรอกครับท้องเลยดีกว่า
<laughs>
ไอ้เหี้ย
อ่ะแล้วนี่ไม่ไป banking อันนี้เหรอไปอะไรเนี่ย
ไม่ได้ไป
ธนาคาร
อ่ะธนาคารย่อย
ไปไหม
ไปได้ มันจะมีคนเล่นเหรอ
จะมีรถหรือเปล่าพี่ตอนเนี้ย
ตำรวจหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่
มี
ใครอะ
เขาไปกับตำรวจ
หัวสองสีไหมผู้หญิงเปล่า
หัวสองสีไหมครับ
รถสี่เหรอ
โอเค
โอเค
พี่ปาครับพี่พอดีผมจะถามเรื่องสล็อต SMD เต็มยัง
นี่ถ่ายพี่ตอนนี่
เดี๋ยวค่อยคุยได้ไหมพี่ต้องไปก่อนขึ้นมาครับ
โอเคได้ครับพี่ได้ครับ
ตั้งนาน อีเหี้ยตั้งนานแม่งไม่มาพอเขาไปกันหมดแม่งพี่ตอนผมอยากจะถามนะสล็อตเย็ดแม่กูพิมพ์ไปตั้งนานแล้วเฮ้ยต้องเดี๋ยวกลับเนี่ยโอ้ย
เราไปเล่นที่ไหนอะ
น้ำพุเลยพี่น้ำพุมีงานทึมบ้าง
โอเคได้
แม่ผมมา
ฮะ
แม่มาลิผมถามแม่มาลิว่าเป็นไงบ้างครับแม่มีแฟนใหม่อย่างอ๋อมีแฟนใหม่แล้วผมเลยโอ้
แม่คนไหน
บอกรักแม่นะครับแม่ผมกับป๋าเฉินเนี่ย
อ๋อแม่มาลิมาเหรอ
ใช่ครับมาขึ้นบูมาเล่นนะ
อ๋อ
ที่นี่เขามีแก๊งที่นู่นไง
เขามาเที่ยว
ครับบอกรักแม่บ่อยแม่ก็เลยสงสัยรักแม่แบบไหนเนี่ย
แม่มาลิอะนะ
ใช่ครับ
โอ้โหรักกันแม่เหรอไอ้ตอด
รักแม่ครับแต่แม่มีแฟนใหม่ก็เลยเดี๋ยวค่อยรักดีกว่า
โหหึมนะ
โอ้เล่นกันเล่นไงโอเคโอเคเดี๋ยวรอ
ร้านไอ้นี่ขายค่ะร้านผับเอ้ยอู
โอ้ยเหมือนกูไปทันอะ
25 วิไม่ทันแล้ว
เอ้ย
แฟนอาจารย์
เลี้ยวซ้ายนะพี่
ทันปะวะไม่น่าทัน
ขอเขาได้ไหมไม่เอาขอ
มึงก็โทรอ่ะ
ที่อู่อะ
พี่กลับบ้านเถอะ
ลงไปเนียนเลยแหละงานทึมไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่บอกแต่แรกนะไอ้เหี้ยว่านี่มึงโอ้กูขับไปดูดีกว่าแล้วแต่แม่แต่คำมันเถอะ
อะไร
มีเทสลาหาแลกรถอื่นหรือขาย 25M
เทล่ามันขึ้นหมดแล้ว
โอ้ รถมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ
GTB อ่ะตอนเนี้ย 50M อ่ะ
วาย
ดีไม่ดีอ่ะใครมีบ้างอ่ะเพราะมันแลกได้น้อยพี่ผมเติมไป100,000อ่ะ
พี่มีคันหนึ่ง
ไม่ออกเลยไม่ออกสักอันเลยโคตรแพงอ่ะ GTB คนรับอ่ะ
วายเดี๋ยวได้กันละเดี๋ยวเล่นเดี๋ยว
เราลงไม่ได้
ลงได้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 ปะลงได้ยืนดูได้
ไอหมอเปล่าวะพี่
ไม่เป็นนะ
ไม่ใช่
หมอไม่อยู่แล้วน้อง
แล้วนี่ใครนี่ตัวแทนหมอเนี่ย โอ้โดนเมะ
หมอไม่อยู่แล้ว
เทสวันป๊อกว่ะจ่อยมอกกะแจว่ะ
ไอ้จอยบอกครบเครื่องพอๆกับไอ้หลุยอะ เฮ้ย นี่ไงสวิตเบด
ไม่ชุบเพื่อนด้วยนะดูดิไม่ชุบเพื่อนด้วยกูอยากเล่น
นี่สวิตเบด
ป่าเฟรมนี่ยกซด ชุบเพื่อนไหมไม่ชุบโอ้ชุบไก่นะแย่งกันชุบเห็นกูพูดปุ๊บแย่งกันผลงานกันเลยอะ ไอ้นั่นก็โดนแทงแล้วโอ้เขาเกิดดูเดี๋ยว โอ้จากได้เปรียบแล้ว
มันเล่นได้กี่คนอะ
หก
เล่นได้กี่คนอะ
มันลิที่บอกว่าปวดหรอหกครับหกคนหกคน
อ๋อ
ได้อยู่
เอ๊ะ เฮ้ยไปช่วยข้างหลังก่อนไปช่วยข้างหลังก่อนดี ไม่ต้องไปปิดหรอกไปช่วยเพื่อนเนี่ยอุ้ยวันป๊อก
เอ้า เอ้า
จากได้เปรียบมันอ่ะ
เอ้า
ผมบอกเลยเอาเล่นไม่ชูบ เสียดายจัดเลยมึงผมลงไปเล่นเองดีกว่าวะ
นั่น
โอ้
เฮ้ยมันชุบอยู่โอ้ไม่แน่หมดละเอ้ย ยาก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 
ชุบต่อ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  เอาจับอาวุธวิ่งไปไหนอ่ะ เฮ้ย
จริงมันต้องชุบก่อนเว้ย
โอ้ยเฟรม ไอ้หัวชมพูทำไมมันไม่ต่อวะน่ะ โอ้อยากเล่นเองอ่ะเห็นแล้วงุนงิด
ฝั่งเราไม่มีปืนเหรอ
ไก่ยกซดไงตัวปืนเสือกเล่นไม้
ไม่แต่มันเปลืองเลยอ่ะพี่
โดนไรลักอ่ะแป๊บเดียว
เดี๋ยวเราดู
ตามจริงอ่ะเราได้เปรียบด้วย
ตอนแรก
งงกับแม่งมันชิบหาย
ไม่ได้พี่เราดูได้มันเทเจอไรลักดูดิ
โอ้ไรลักชนะพี่ขนาดผมไม่หลุยไอตอนนั้นมีโอเยอะ
โดน
ตัวตึงๆเยอะยังโดนเลยใช่ครับมีหมึกมีผมมีหลุย แป๊บเดียวครับโดนไม้
เดี๋ยวไอ้ดุกอะ
ชื่อดุกอะ
ดุกเก่ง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 เดี๋ยวพี่ขอรอดูนี่ก่อนรอดูเขาเอาได้ไม่เทกับไรลักก่อน เฮียเก่งเว้ย เฮียแบ็คไอ้สัตว์
คนละแสงกับผมไหมพี่
ฮะ
พี่เอาฝั่งไหน
อาดิ
ถ้าไรลักผมให้น้ำหก
ไม่
ถ้าไดมอนด์เฮดผมให้น้ำเต็มแสนเดียวในเกม
อา
พี่เอาไหน
ไรลักไรลักไรลัก
ไรลักนะไดมอนด์เฮดก็ได้
น้ำหกนะ
น้ำหก
โอเคได้
โรมรังสีมันโอ้แม่งมันไม่ชุบเว้ยไอ้หัวชมพูอ่ะ หมูกรอบแม่งก็รอ ไอ้เฟรมมึงไม่ไล่ยิงวะ บอกให้ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ชุบได้ไงเพื่อนกูเล่นในโน้ตบุ๊กไอ้เหี้ยคอมกูยังกาก
กูว่าแล้ว ความพอไม่มี
มาเล่นปืนด้วยเฮีย เฮ้ย
เขาเล่นเป็นพี่เป็น step เลยอะ ดูดิเขาอันนี้เพื่อนล้มเขาอันนี้รอเลยอะ
กูรอดูไม้เนี่ย อุ้ย
ป๊อก
พี่ตอด
setting ครับพี่ setting
ดูดิดูคนชื่อดุกนะสองป๊อกโอ้โหไอ้เฮีย อย่างโหดสามโอ้โห โคตรเร็วอ่ะผมไม่โดนอย่างนี้เลยเร็วแบบอย่างนี้เลยเขาเป็นทีมเวิร์กจัดเลยรู้หน้าที่
เนี่ยต่อถ้าเราลงไปเทียซินนะโดนนะเนี่ย
โดนดิผมก็เลยหนีออกมาเทียอยากบอกไอ้โรมเหมือนกันเนี่ย
ไอ้โรม
สาเหตุที่เรา
ไอ้โรมมาเชียร์อย่างเดียวเลยเทียซินเนี่ยมึงดูดิ
ผมนี่แหละมัน
นี่แหละสาเหตุ
กันอะ
จบแล้วเนี่ย
เขาให้ไม้แล้วหัวนะพี่ดุกนะ
ไอ้เหี้ย
โหตึงจัดอ่ะ
โอ้
โห
เดี๋ยว
พี่ตอด
จ๋า
ผมจองนะปืนกระบอกต่อไป
ไอ้เหี้ย
โอเคเลน อยากเดิมพันหัว5 บาทไหมเฮีย
หัว5 บาท
อยากเดิมพันไม้หัว5 บาทไหมเฮีย ผมเห็นมันไปเดิมพันไงกับวอตอะหัว5 บาทมันโหดไอ้ลาเลนอะทั้งมีดไม้มันได้หมดเลย แต่มีดมันยังไงไม่รู้ว่าแต่มีดไม้มันได้หมดอะ
ไอ้ลาเลนเหรอ
ใช่ครับ
หัวละ5 บาท
ใช่ใช่มันไม่มีใครเล่นกับมันไง
เฮ้ยจบไวจริงเมื่อกี้ ไม่เอาตังค์อย่างมันหรอกดูดิว่ามันจะทักพี่ไหม มาทักกูไหมเรื่องตังค์อ่ะไม่เอาตังค์หรอก
คาปิบาร่าคืออะไร
ไอตัว ที่เกาะหลังไงตัวควายๆอ่ะ ตัว
อ๋อไอตัวไอ
น้ำตาลตัวใหญ่ๆนะ
GTB อ่ะ 50M โอ้โห
เดี๋ยวพี่จะไปได้คันหนึ่งเดี๋ยวพี่มี5 ชิ้นส่วน
แลกได้เหรอ
พี่มี5 ชิ้นส่วนไง
แลกเลยพี่แลกเลย
ได้พี่มีอยู่ในมือคันหนึ่ง
แม่งมันมีคนเอาวิชั่นแลก เอาวิชั่นบวกเทสลาแลก GTB 2เนี่ย
เดี๋ยวพี่แลกคันหนึ่งพี่มี
มันดีจริงๆเลยพี่มัน
พี่เปาพี่ก็
ครบเครื่องอ่ะ
เกิน
มันเอาจริงๆนะดีไม่ดีอ่ะพี่เปาเติมไปกี่บาทนะพี่ได้อ่ะ
โอ้โหตอนกูเติมไป300,000มึง
ผมเติมไปแสน
กูเติมไป300,000
ผมไม่โวยดิผมไม่โวยผมบอกหมัดใครเป็นคนทำกาชาวันรอบเนี้ย มันก็บอกว่านั่นแหละนายกอะไรเป็นคนทำพวกไอ้ หลังบ้านอ่ะ
พี่เติม
ผมเติมไป100,000อ่ะ ยังไม่ได้ชิ้นส่วนเลย
กูเติม300,000กูได้ชิ้นส่วนพี่ได้ชิ้นส่วน11
คำตอบปลอบใจที่ผมได้มาคืออะไร มันบอกว่าผลพลอยได้เพื่อน
โอเคน้อง
เฮชิ้นส่วนลดคือผลพลอยได้
โอเค
โอ้โห
แล้วสุดท้าย
ลูงี้กูไม่น่าขายแบบ 3M หรอกไอ้เหี้ยพวงมาลัย 3-4M ไอ้เหี้ยตอนนี้มีคนรับ6กับพี่ เท่าตัวเลยอ่ะพวงมาลัย
ก็ใช่
6.5
แล้วพี่ให้เกาะกับ AD แก๊งไปอ่ะ1,000กับ500อ่ะกูกลับมาเท่าเดิมเหมือนกูไม่ได้เติมอ่ะ
เหมือนกันคลังผมมันยิ่งกว่าเกี้ยงอ่ะ
<laughs>
เหมือนกันพี่ไม่แตกต่างกันจากกระสุน600แม็กอ่ะเหลืออยู่27แม็ก
กู900แม็กเหลือ400แม็กอ่ะกูให้แก๊งหมดเลยอ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวไอ้บัสมันพิมพ์มาอ่านให้ฟังไอ้บัสที่พี่ให้แก๊งไปตอนนั้น เกาะพัน AD 500เพนพันขวด กระสุน300ไอ้สัตว์ หมด
ผมก็งงเหมือนกันเนี่ย โอ้โห ตอนแรกเกาะเติมมาเติมล็อตนี้เติมไป180,000เกาะได้มาประมาณเกือบ 4,000 3,200 หรือ 3,300 มั้งกระสุนมาประมาณ500-600เอ๊ะ400หรือ600สี่อะมัน500รวมมันเก่าด้วยไงพี่เก็บของเก่าอ่ะตีเป็น600อ่ะเกือบ500กับ600ตอนนี้เหลืออยู่27แม็กโม่อ่ะ
พี่หมดตูดของแท้
ก่อแบบเกลี้ยงตึ๊บ เลขอะไรพี่เลขอะไรพี่
ไอ้น้อง
กระเป๋าเลขอะไรครับ
1514ฮะ ค่าอะไรวะ60,000เหรอ เอ้าน้ำหกไม่ใช่เหรอ
น้ำเต็มเวลาผมให้ใครให้เต็มร้อย
เย้ ตอด
เหมาหมด60ครับ
แต่ฝุ่นมันเยอะจริงๆนะอันเนี้ยพี่เป็นห่วงนะ
ฝุ่นไหนพี่
ฝุ่นเนี่ย
ไม่เป็นแล้ว
3 วันน่ะต้องเป่าทุก3 วันนุ้ย
โอ้ขี้เกียจลื้อเข้าลื้อใหม่พี่
เดี๋ยวพี่บอกเด็กไว้ให้แล้วกัน
เด็กไหนพี่
บอกไอ้บวยไอ้บวย
ได้
ที่บอกให้มันทำความสะอาดให้
กลัวแบบต่อใหม่ต่อเข่าจนแบบจะสายไหนเป็นสายไหนเกินอีก เหมือนตอนนั้นผมประกอบคอมเองอะน็อตแม่งยังแบบหาไม่เจอบางทีผมก็แบบไปเอาอีกเครื่องนึงมาใส่อะ
พี่ก็ไม่อยากไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าเดี๋ยวรอให้พี่เปิดโคราชก่อนเดี๋ยวพี่ให้คนไปดูทุกอาทิตย์เลยเฮีย รอให้พี่โคราชให้มันเสร็จก่อนโอ้
ย ไม่เป็นไรมากหรอกมั้ง
โอเค ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก
ก็มันที่ของคนอะ
เดี๋ยวกูให้ดูมึงให้ดูกูจะให้ดูฝุ่นอ่ะแล้วมึงจะด่ากูไม่ได้คอยดูนะ อีเหี้ย
ลมนะพี่ลมนะพี่ ลมนะพี่
ไอ้กูเอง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  เนี่ยไอเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยอ่ะมึงดูกันเองว่ะอ่ะ เนี่ย3 วัน มึงคิดว่ากูมันจะร้อนไหมเอาเนี่ยอันเนี้ยพัดลมหม้อน้ำ3ตัวเนี่ยหม้อน้ำวางหน้าเนี่ยอ่ะ มึงว่ากูผิดที่กูไหม เนี่ย หาว่ากูโม้เนี่ยอ่ะมึงดูดิเนี่ย3 วันนะแค่3 วันนะ แล้วมันจะไม่ร้อนได้ยังไงอ่ะแชทมึงดูฝุ่นดีแล้วหม้อน้ำมันวางหน้าเข้าใจป่ะ พอหม้อน้ำวางหน้าอากาศมันจะเข้าจากข้างหน้าใช่ป่ะแล้วพอหม้อแล้วว่าฝุ่นมันอย่างเงี้ยอากาศมันเข้าไม่ได้มันก็ร้อนดิครับ นี่3 วันนะครับ3 วันนะครับ คือไปมาแล้วครั้งหนึ่ง ไปมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอย่างเงี้ย3 วัน 3-4 วัน ทำความสะอาดไปแล้วหลายรอบมากๆแต่อันนี้คือ3 วัน เนี่ยแล้วมันจะให้มันไม่ดักได้ยังไง เนี่ย3 วัน แค่3 วันครับ กูบอกเลย ดังนั้นอ่ะคอมกูเต็มที่อยู่แล้วเว้ยใช้มึงก็รู้นิสัยกูแต่มัน3 วันเอง
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสักคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝงเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึง200ของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้